ครับสวัสดีครับก็เจอกันอีกแล้วนะฮะมือใหม่หัดรีวิวนะฮะ ครับที่อู่เฮงเฮงบริการนะครับวันนี้ แล้วก็ พอดีรถลูกค้าแหมสวยจังเลยนะฮะวันนี้ก็อดไม่ได้ที่จะ มารีวิวให้ดู นี่เป็น Elegant นะฮะ W210 นะฮะรุ่น E230 นะตัวนี้ ครับปี 1995 ครับ แหมแต่ถูกใจจริงๆนะกระจังหน้านี่เขาแต่งเต็มเลยนะ ดูนะ อันนี้อาการก็ไม่ได้เสียอะไรนะรถจอดนานครับ รถจอดนานเฉยๆฮะ หนูเข้าไปอยู่ในตู้แอร์นะตายยกครัวเลย นะนี่กลิ่นก็ไม่ต้องพูดแล้ว หนูเข้าไปอยู่ในตู้แอร์ นะตายยกครัวเลย เนี่ยลูกค้านะมีรถสวยๆก็ไม่เอามาวิ่งนะฮะเอาไปจอด ให้หนูทำรัง นะเสียดายรถเลยเนี่ย คนรักรถเราต้องดูเอาไว้นะชุดแต่งเต็มเลยคันนี้ นะก็ บางท่านที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็ดูนะฮะไว้แต่งไว้เป็นแนวทางกันนะ ครับนี่สวยมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียแต่งที่ เก๋มากนะใครเห็นก็อยากขับนะ นี่เป็นชุดแต่ง AMG หมดเลยครับ ยางก็ใส่ขอบ 18 มาเลยนะ 2 4 5 40 18 ครับล้อแม็ก AMG ฮะ ครับ เป็นชุดแต่ง AMG นะครับ ก็แดดแรงหน่อยนะต้องเอามาจอดตากแดดนะเพราะว่ามันเหม็น ครับ ครับก็อย่าลืมนะอู่เฮงเฮงบริการนะดูแล นะรถยุโรปของท่านนะปี 80 90 นะครับ ภายในเขาก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทำแล้วน่าขับน่าใช้ โอเคนะครับมีปัญหาก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ก็ นะสอบถามได้นะครับอยู่ที่อู่เฮงเฮงบริการนะครับ อำเภออากาศอำนวยนะจังหวัดสกลนครนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ